ดูควายไปก่อนได้ยินไหมได้ยินนะเฮ้ยได้ยินแล้วมาแล้วมาแล้วดีใจ
รองที่นี่คือรองสำเนาส
กระโดด พี่แคทของพี่แคทเหรอ
วภูมิ
ของใคร
ของน้องชายครับ
จะเปลี่ยนนามสกุลท่านไปแล้ว
เหรอโอเค
น้องชาย น้องบาส
ท่านรองศาสตราจารย์ดรสำเนาส
ที่อุทัย
เหรอคะ
วภูมินะครับท่านก็
ตัวนี้ก็แบ่งมาจากเขาใหญ่นะ
ปอกเก้าจำได้ปอกเก้าปอกเด้งที่ชอบนั่งเล่นกันอ่ะ
สนับสนุนทุกปีนะครับ ให้เกิดงาน อย่างนี้
กำลัง
นะครับ
นก
จะเข้าลุ้น
ทุกๆปี
ฮะ
กำลังจะเข้าชิงแกรนด์แชมป์
นะครับ
ไปเลยไปเดินไปเลยใช่ไหมตอนนี้เลยเหรอ
ถ้าที่ดีของสุรินทร์
จะเข้าเลย
พร้อมไหม
มีมหาลัยเป็น
พร้อม
ควายถามควายไปเลยจุ๊บบายโชคดีนะคะปอกเก้า
ตัวแบบด้วย นะมีหน่วยงานราชการต่างๆแล้วก็ที่สำคัญที่ถามได้คือมี
ปอกเก้ามาจากนิลนีแป๊บนึงนะ
ศูนย์ควายแห่งชาติที่สุรินทร์อยู่ที่นี่
เหงื่อออก ทำไมมันดูวุ่นวาย
นะครับ
พอเรามาแล้ววุ่นวาย
สุรินทร์จะมีคล้ายๆสองศูนย์
ปีใหม่
แต่ช้างผมไม่ทราบว่าเป็นศูนย์หรือยังหรือเป็นแค่โรงพยาบาลที่ไหนฮะช้างเป็นศูนย์แล้วฮะเป็นศูนย์ เป็นศูนย์ กระบือ
แต่เสียงได้ยินแล้วมีนา
แต่ถ้ากระบือนมเข้า
ได้ยินไหม ได้ยินผ่านนะผ่านแล้วนะ
บุรีรัมย์ อ้าวเพื่อน
โอเคจะได้
ครับอยู่ไหนฮะโบนัสครับจากใจเจริญครับหนองบัวลำพูมาหรือยังเนาะ
อันนี้ส่องควาย ส่องควายนะคะ นี่ คือตอนนี้คือ
ตอนนี้ที่เห็นอยู่ก็เป็น
ตัวผู้และตัวเมียโอเคป่ะ
น้องคำแพงใช่ไหม
นี่ตัวนี้ใหญ่มากนะเพิ่งเห็นชัดๆตอนนี้มันไปจากเราละนานแล้วแล้วก็ เพิ่ง
หงทองมาแล้วนะครับหงทอง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงเหนื่อย
มาหรือยังครับ มาแล้วนะครับ
นี่ตัวนี้จากนิลนีชื่อปอกเก้า
การะเกดมาแล้วนะครับการะเกดมาแล้ว
แต่ไม่ใช่ตอนนี้คือเขาย้ายค่ายแล้วใช่ไหมคะ ไปเป็นกำลังจวยแล้วก็น้องทำอยู่ในโน้นเรียบร้อยแล้วไปกันไปดูค่ะ
เท พผู้บังคับตอนนี้ เจ้าช้างมาเลยครับมาแล้ว
เจ้าทำเดินไปแล้วช้าๆนะคะ
มังกรฟ้าครับ
ช้า ปรับเป็นกล้องหน้าก็ได้เวลาเดินอะ
มังกรฟ้ามาแล้วนะครับ
แล้วเราต้องยืนตรงไหน ป้า
วันเจริญครับมาแล้วครับวันเจริญมาแล้วนะครับ ตัวเล็กตัวที่30มี
เจอพี่เก๋แล้ววันนั้นเอาควายเราไปให้ตังเรายังไม่เห็นโอนเข้าบัญชีนะพูดถึงอะ
กำลังปรึกษากันอยู่ครับ
โอเค ขอดูหน่อยอยากดูกล้องหน้า เดี๋ยวไปโดนกรรมการตายแล้วยิงกรรมการเกลียดอยู่
จะตกตัวไหนฮะ
ปกติก็ชอบปักหมาใส่ เขารักดอกจึงหยอกเล่นจะป้า
กลับมาดูผู้นะฮะ เจ้าช้ำ
เอ้ย
แล้วก็ท่านผอสุภาใจเดินไปเทศเนี่ยครับ อันศักดิ์สิทธิ์ของกรรมการจะประทับลงที่ ลำเฮ้ยเอาจังหวะไหนดีวะเนี่ย
มันไม่มี มองไม่เห็นจากเนี่ยมันมืดมันมืด ตัวไหน
ชัด ไม่ ได้ เล่นตัวน่าดูครับผอ ได้แก่ อ้าว ขอแสงนะฮ ใช่ไหมฮะขอแสงใช่ไหมครับเพศผู้ล่ะตอบยัง ตัวไหนฮะ ปีใหม่ได้แกรนด์แชมป์เพศผู้นะฮะดีใจด้วย ปีใหม่มัน จากสิริรักษ์ฟาร์มจากอุบลพนักงานแชมป์ผู้ราชการอยู่ที่อุบลกับอยู่ที่ชัยภูมิ
เออทำไมหู ตัวนี้เข้าหูมากอะตัวเนี้ยนั่งอยู่บนรถได้ใกล้หูนี่แบบได้ยินชัดเลย
ขอแสงที่ชัยภูมิใช่ไหมครับขอแสงนี่
ปีใหม่ไม่ชื่อมันง่ายไง
ชัยภูมิครับ
โอเคไหม
ปีใหม่
โอเคไหม
จาก อุบลราชธานีครับดีใจด้วย
ทำไมความวุ่นวาย
นะครับ
ขนาด
ขอเสียงปรบมือเป็นการขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านด้วยครับพี่น้อง
โอ้ย
ขอเสียงปรบมือให้แก่ริงแมนและผู้ช่วยทั้งหมดด้วยครับ
เอ้ยเอ้ย
ขอเสียงปรบมือให้แก่คุณหมอตายและทีมงานมรอยสารนะพี่น้อง
เอ้ย
และขอเสียงให้แก่ผู้เฒ่าผู้ยืนยงวงการไฟพันตำรวจโทพิพัฒน์กุลดามโฆษกสนามวันนี้ครับ รอบสุดท้ายขอเสียงปรบมือดังๆให้แก่ตัวเองครับพี่น้องขอบคุณมาก
แล้วมันมีแต่ตัวใหญ่ๆแล้ว
วันนี้พวกผมผิดพลาดประการใด
ฉันมาตัวนี้
ต้องขออภัยนะฮะเราพยายามสร้างสรรค์บรรยากาศนะคุณลุงใช่ครับผมครับเพื่อให้พี่น้องความสุขพูดพลั้งเผลอไปไม่มีเจตนาทำร้ายใครครับนะครับเราต้องการให้วงการควายมัน
ใหญ่มาก สวย นี่นะ
ยืนยงเพื่อเป็นอาชีพที่มั่นคงและ
เอาแล้ว กล้องไม่มา
น้องคนเลี้ยงควายสืบไป
กล้องไม่มา
ได้เท่าครับ
ไปเรียกมาเลย ออกไม่
โอกาสนี้ขอท่านดีกล่าวขอบคุณที่เป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้ครับเรียนเชิญครับ
กล้องอยู่ทางคนอยู่ทาง อ๋อนี่นะอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นโอ้ทีมงานมาพร้อม
ครับขอบคุณครับกล่าวขอบพระคุณครับท่าน ผู้เข้าเยี่ยมงานครับที่สำคัญก็คือผู้ที่ส่ง
ไปเรียกมาไปเรียกมา
โคเรือและควายไทยเข้าประกวดในงานเกษตรและ
ขอทางแป๊บนึงนะคะหนูโลดไปสิ
ครั้งที่ 9 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานที่เขตสุรินทร์กราบขอบพระคุณครับท่านคณะกรรมการทุกท่านครับแขกผู้มีเกียรติครับ
โอ้ เป็นไงสวยไหมคะตัวนี้สวยไหมสวยไหมตัวนี้
แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับ ฟาร์มแต่ละฟาร์มนะครับที่ได้
ต้องแสดงความยินดีกับพี่กุ้งนำด้วยนะคะเห็นไหมสวยไหมสวยไหม
รางวัลนะครับกลับไปครั้งนี้ก็พบกันใหม่
ไหนคอมเมนต์หน่อยตัวนี้เป็นไง
ในงานวันเกษตรและอีสานครั้งที่9นะครับเราประกวด
อยู่นี่
ขออนุญาตเชิญทีมงานถ่ายรูปแล้วก็
โอเคป่ะ
ที่ได้รับแกรนด์แชมป์นะครับ
รอนี่เรายืนอยู่ข้างถังขยะตรงนี้
รับถ้วยนะครับประธานครับ
นู่นตัวโน้นนะคะได้แกนไปดูแกน
โอกิ๊กนะครับ กราบเรียนเชิญครับ เรียนเชิญทีมงานด้วยครับ
โอเคไหม เขาถ่ายรูปแล้วงั้นกลับมาเลย กลับมาเลย ไปโอ้ เย่ เย่เอะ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  เรามาช้า ฮะ
พี่หน่องบอกเชิญขี่หน่อย
กี่ <laughs> ตอนนี้เลยเหรอ บันไดมาเดี๋ยวขี่ให้เอา มานี่ก่อนมานี่ก่อนมาดูก่อน มาดูก่อน ขอมาเดี๋ยวขอให้สามใครให้สามใครพี่แมนเหรอก็ต้องพี่แมนอยู่แล้วมาได้ยินบ้างเดี๋ยวพอดีว่ายินดีด้วยดีใจด้วยมากเย้ไหนขอท่าดีใจหน่อย เอามันๆกว่านี้ได้ป่ะ เอาแบบมันๆน่ะเอานี่ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปต่อใช่ไหมโอเคเอาถ่ายรูปต่ออ่ะให้ถ่ายก่อนให้ถ่ายก่อนเดี๋ยวจะค่อยสัมภาษณ์ทีหลังนะคะ
ครับท่านที่จะมารับ
แล้ว เย้ ทอแสงวันก่อนเราก็สัมภาษณ์ตัวทอแสง เราได้ไปคุยกับทอแสงแล้วเราคุยกันรู้เรื่อง แล้วมันก็เป็นไปตามที่คาดจริงๆเนาะโอเคเดี๋ยวรอดูพี่กุ้งนาง <laughs> พอดีจะไป จะลาแล้วพอดีว่ามันกล้องมันสะดุดด้วยแล้วก็ ไม่ได้ทำอุ้ยโทษกาจน
เราสองคนยังไม่ได้เกณฑ์เลย หลายปีแล้วผม
ได้รับรางวัล
เดี๋ยวยังไม่โต
ต้องเจียมแล้ว บอก วันก่อนแอบกัดไปเดี๋ยวต้องหลังไมค์ลืมไปเดี๋ยวพูดหน้าไมค์กูโดนยิงแล้วงานนี้ เอาอีกแล้วยังไม่จบ คือเขาถ่ายกันไม่จบ เขาถ่ายกันไม่จบอ่ะอะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะนี่ที่ไหนเนี่ยในนี้เหรอ ทำไมอ๋อมันช้ากว่ายอดมันก็เลยไม่เท่ากันเออ โอเคโอเคโอเค
100 ล้านค่ะ
แล้วทำไงดีให้ดูควายให้ดูควาย
ติดต่อรับเงินที่กอง
พอดีว่าไม่ค่อยได้นอนด้วยมันก็เลยแบบ เหนื่อยๆเนาะลงมาก็วุ่นๆมากเลย เห็นควายไม่เห็นแต่คนยืน มันต้องมองเท่งมองมันไม่มีดนตรีเลยไงมันก็เลยแบบ ใช่ปะ เรามงเองได้ไหมไม่มีใครมงให้เราอะ ทอแสงนะคะสรุปของพี่กุ้งนาง โอเคไหมทำไมทุกคนร้อนตามกัน ลงแบบพี่แมนไปก่อนที่จากลา จะได้ลาสักที
คุณนาย
จะดูยอดอันนี้ก็ได้อันนู้นก็ได้อันนี้ดีเลย
สวัสดีครับ
แต่ยอดมันไม่เหมือนกันนะ
ได้แล้วเราต้องดู
ทำไมยอดมันไม่เหมือนกันอันนี้
มุมที่ดูครับ
ไหนมุมไหนพี่ต้องหมุนสิถ้างี้ก็พี่หมุนอ่ะมุมนี้อ่ะ 90
แต่จริงๆมุมนี้ดูดีสุดครับมุมนี้
อ๋อนี่ จ้างไว้เท่าไหร่บอกหน่อยจ้างไว้กี่บาท
กี่ถ้วยแล้วนี่ทอแสง
กี่บาท
3-4แล้วครับงี้ดีกว่าพี่เมื่อไหร่เราสองคนอาจจะมีโอกาสได้ไปคู่กัน โอ้โหเมื่อไหร่เมื่อนั้น
มีเท่าไหร่ขายหมด <laughs> เมื่อไหร่จะได้ ตัวดีๆ
เมื่อไหร่เมื่อนั้น
ตัวดีๆไม่เกิน3 เดือนนี่
ขายไปเถิดแบ่งปันกันสนุก
ครับ ใช่ครับสนุกสนาน
ใช่ทอแสงเป็นไปตามที่คาดไหมคะพี่แมน
ก็เป็นไปตามที่คิดไว้ครับว่าน่าจะอะไรเงี้ยครับ
โอ้ยมันหลายถ้วย
แต่เราก็หวั่นเหมือนกันนะว่าคู่ต่อสู้เราเยอะเนาะ
ทำไมอ่ะ
คือหมายถึงว่าเราคู่แข่งก็
ไม่
ตัว
มี
แต่รุ่นฟัน
ไหน
ดีๆแล้ว
น้ำนมไม่น่าจะมีคู่ต่อสู้ใช่ไหมเพราะว่า
ก็ถือว่าโชคดีทอแสงยังไม่ร่วง
อ่า
ก็บอกแล้วอ้าปากทอแสงนี่
ครับ
ต้องมีอะไรยึดไว้อะจริง
จริงๆแล้ว
ไม่มีไม่มี
ฟันปลอมอ่ะหนูว่าไม่อ่ะมันต้องมี
ไม่มี
จริงๆเขาใหญ่ก็รอทอแสงฟันหลุดก่อนเราถึง
มุกอะไรบ้าง
เนี่ยก็ทำไมพูดอย่างนั้น
จะส่งเข้าประกวด
แล้วพี่แมนกลัวตัวไหนมากที่สุด
ทุกตัวก็ดีมีดีทุกตัวนะครับแต่ว่าเราถือว่า
เหรอ
เราก็เตรียมตัวแค่นั้นแหละทุกคนก็เตรียมตัวมาดีทั้งนั้นแหละ
อ๋อที่บอกให้กินโยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยเหรอกระทิงแดงก่อนลง
อาจจะโชคดีเราโชคดีหน่อย
แต่เฮ้ยที่นี่มันต้องกัญชาป่ะกัญชาไม่เหรอ
บ้าไปแล้วคุณ
ฮะ
กัญชาที่ไหนแล้ว
ไม่มีแล้วเหรอที่เนี่ย
ไม่มีมีแต่นี่เนี่ยกินกัญชาเนี่ยตาหวานอยู่เนี่ย
โอ้ยพูดไปไม่มันไม่ใช่โชคดีอย่างเดียวนะหนูว่าทอแสงวันก่อนที่หนูไปสัมภาษณ์ที่ไหนนะครั้งแรกที่ก็ที่นี่แหละ
ครับ อ๋อที่แรกคือบึงสัมพันธ์นะบึงสัมพันธ์ก็แกรนด์แชมป์
ที่แรก ค่ะ
ที่สองคือที่ อุทัย แกรนด์แชมป์ที่สามคือห้วยแถลงก็แกรนด์แชมป์นี่แกรนด์แชมป์ที่สี่ ครับ
รำคาญคนได้ถ้วยอ่ะเหม็นสาบ
ไม่หรอกจ้ะคือ
ไม่เห็นแบ่งคนอื่นก็บ้างเลยไป
เขายังไม่ถึงเวลาของเขาที่จะแบบก้าวข้ามไป
เหรอ
อีกรุ่นหนึ่งครับ
อายุของทอแสงเยอะสุดไหมคะพี่ตอนนี้
ตอนนี้น่าจะ2 ปี 7 เดือนแล้วครับจะเข้า8แล้วครับยังไม่ถึง3 ปี
เกือบแล้วตัวอื่นน่ะ
ก็น่าจะประมาณนั้นแต่ว่าบางตัวก็อาจจะมีอายุที่น้อยน้อยน้อยมากๆเขาก็เลยแบบโครงสร้างเขายังไม่ขึ้นนะใช่ครับ
น้อยกว่า ยัง ใช่ แล้วทอแสงตอนนี้คือเขากำลังโตเรื่อยๆปะคะหรือว่า
ใช่ครับ คือเขากำลังโตและโตโตโตสุดแล้วแล้วก็ ถึงเวลาที่จะมีแบบ เราเรียกว่าแบบจะถ่ายทอดพันธุกรรมแล้วนะครับ
อ๋อ ก็ขายสิ
3 ปีแหละ
ปล่อยไหม
ก็รอนิลนีฟาร์มครับ
กูมีที่ไหน
บอกเสียแหละเสียเสียต่อมา
ให้กู
บอกอะ
เอ้าลืมอ่านคอมเมนต์หน่อยใครอยากคุยกับพี่แมนเดี๋ยวอ่านอ่านอันนี้
รออยู่ ครับ รออยู่รออยู่
อ๋อสวยจริงตัวนี้กระทิงเฮ้ยกระทิงอะไรนี่ควาย
วันนี้เขามา3ตัวแต่ได้ไป4ถ้วยนะ
ฮะ มา3ตัวได้กี่ถ้วยมันยังไงหมื่นมะเนี่ย
คือ
บุ
นี่
อะไร
มีกาลเกตคือฟันแท้สองคู่ นี่คือแชมป์
อ๋อ
หนึ่งละ
หนึ่งละแล้วก็
อ๋อ
แชมป์รุ่นฟันน้ำนมทอแสง
ทอแสงสองแล้ว
แล้วก็สามคือขุนไกรนะครับขุนไกรถีบขึ้นมาเป็นรุ่นฟันแท้หนึ่งคู่แล้วพี่
ค่ะ
ฟันล่วงไปแล้ว
นี่
ฟันร่วงอ๋อ
ครับก็ได้ที่สี่
ได้ที่สี่
ครับ
อ๋อ
แล้วก็นี่แหละคือแกรนด์แชมป์ก็เป็น
แกนแชมป์อีก
ค่ะ
สี่รางวัล
ถ้วยหนึ่ง
ใช่ครับ
ตัวนี้ใช่ลูกป่าเงินไหมครับเขาถาม
ใช่ครับผมใช่ครับทอแสงลูกป๋า
ลูกป่าป่าอยู่กับป่าก็อยู่กับพี่กับน้อง
ป๋าเงินอยู่ไหนเนี่ยป๋าเงินอยู่ไหนเนี่ย
ป่าอยู่กับพี่
อยู่นิลนีฟาร์มนะครับป๋าเงินนะครับน้ำเชื้อถูกมากเลยนะครับตอนนี้ถูกมากเลยราคาถูกมากเลย
เฮ้ย จากปกติอะ 3,000 ต่อโดสนะตอนนี้ก็ขึ้นเป็น เท่าไหร่อ๋อยังอยู่ราคาเดิม
ยังอยู่ราคาเดิม
เยอะ ถ้าซื้อตอนนี้ถ้าซื้อตอนในไลฟ์เนี่ย F ตอนไลฟ์นี่จาก 3,000 เป็น 5,000 นะเว้ย
ครับ เอางั้นเหรอ
<laughs> แล้ว
ไม่ได้แค่ป๋าเงินผมรู้ว่านิลนีฟาร์มมี
เมียเก้า
9 ล้าน
9 ล้านมีทองใบ มีทองเอกโอ้ยเยอะแยะมีทรัมป์ด้วย
อ่า ทำ
ค่ะ
ตอนนี้และอีกตัวคือเจ้าไม้ที่คุณเอ๋ทำคอกไม่ดีทำให้เสือมาผสมเขาเนี่ยนะครับ
ไม้
<laughs> ไม่ใช่เจ้าไม้อีกตัวนึงลูก
อ่า
นั่นแหละ
ไอ้คิงคองตัวมัน
คิงคอง
อ่า
ตัวมันลายตัวมันลาย
ก็มีพันธุกรรมเยอะครับพันธุกรรมเยอะก็ติดตามนิลนีฟาร์มแล้วตอนนี้เราก็จองนิลนีฟาร์มมาได้2ตัวด้วยซ้ำ
อู้ใช่ใช่ขอบคุณมากเลย
นะ ลูกเจ้า9 ล้าน1 ตัวเนาะ
ใช่
ลูกป๋าเงิน1ตัว
ไปตอนไหนอะ
ก็รออีก5 ปี
โอ้
ฮะฮะฮะ
เลี้ยงเอาลูกเลย
ฮะ
เลี้ยงเอาลูกเลย
ฮะคือแอบสั่นเลยปกติอะเขาก็เอาไปสักทีเถิดแล้วก็ขันหมากก็จะได้มาสู่ขอคราวนี้รอ5 ปีพอดีหนูมีผัวไปหลายคนแล้วเนี่ย
อย่าพึ่งอย่างนั้น
ยังเหรอ
ครับ
อะไรไม่มีเกมตอนนี้ไม่มีตังค์
อะไรเนี่ยต้องตาเลยฮะ
ลูกเงินอุทัยทั้งคู่เลยครับ
เหรอคะ
เอ้าในลูกเงินอุทัยทั้ง
แน่
จริงอ่ะอ๋อ
คู่เลยนะ เนี่ยตัวนี้ก็ลูกเงินอุทัยตัวนี้ก็ลูกเงินอุทัย
โอ้เป็นไง
เจ้าปีใหม่ลูกเงิน
ไปดูไปส่องควาย
อันนี้ก็ลูกเงิน
ส่องควาย นี่อ่ะ
แล้วป๋าเงินอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้อยู่ไหน
โอ้ไม่รู้ไปอ้าว
เนี่ยลูกเงินทั้งคู่เลยครับลูกเงินอุทัยทั้งคู่เลย
แล้วไม่โปรโมทให้หน่อยเลยไปเลยเหรอ
ไอ้แมนไปไหนอ่ะ
แมนไม่อยู่เลยเอ้ยแมนไม่อยู่ป่าไม่อยู่เลย
แมนไม่อยู่แล้วบอกว่าป๋าเงินไม่รู้อยู่ไหน
ป่าก็ไม่รู้อยู่ไหนไปซะงั้น เค
โอเคฝากด้วย
แล้วไป ค่ะแล้วไปเดี๋ยวว่างๆเราไปคอกพี่กุ้งนางกันไปดู
โอเค
อย่าบังควายก็จะตวงก็จะตบโนนข้างหลังเพี่ทั้ง นี่ตัวนี้ก็ลูกป่าให้ดูตูดเพราะว่าส่วนใหญ่ควายเขาดูจากตูด คนเขาดูจากไหนอะนม เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนขอรบกวนสุดด้วยผมขาดค่าน้ำมันรถเอ้ยเหมือนกันเลยอะค่าน้ำมันรถน่าจะ หมดแล้วเหมือนกันเอาไปสองแล้วหมดแล้วซื้อควายหมดแล้วค่าน้ำมันรถ น่าสงสารไหมดูรถสิก็พังแล้วจะกลับบ้านกลับกรุงเทพยังไง นี่ขออ่านคอมเมนต์ก่อน ตัวผู้ได้แกนแชมป์ ทอแสงอะค่ะทอแสงของดีเจกุ้งหนึ่ง รู้จักอยู่แล้วแหละ งานมีทุกเดือนคุณณรงค์งานมันไม่ได้มีทุกเดือนแม่งมีทุกวันเลยตอนนี้เยอะไม่เดือนละครั้งเดือนละครั้งตอนนี้แล้วสุรินทร์วันก่อนเรามาสุรินทร์แล้ว และ เรามาสุรินทร์แล้วแต่ตอนนั้นมันไม่ได้โอเคมันไม่ได้อลังการแบบนี้นะแล้วตอนนี้อลังการมาก อลังการมากแบบงานนี้แบบส่องหน่อยได้ไหมอยากจะส่องอะแต่ตอนนี้คือมันเย็นแล้วแล้วก็ไม่ได้ไปถ่ายตั้งแต่ต้นถนนนะคะมามันเยอะเยอะมากอ่ะไปส่องให้ดูนิดนึงเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ต่อแป๊บนึง นู้นตั้งแต่ตรงนู้นเลยเยอะมันมาจากนู้นเลยแบบ คือมีแม่งหมดทุกอย่างตั้งแต่ นู่นเลยมีทุกอย่างขายเลยยันตรงโน้นเลย <laughs> ใช่ไหมอ๋อเขาขึ้นไปรับถ้วยพระราชทานบนนู้นแล้ว เราเหรอตอนนี้ก็ช่วยตากงตาไก่ไปก่อนรอนี่ สัมภาษณ์ย่าไปก่อนย่าบอกเคยขี่ฉันเคยขี่ควายแล้วใช่ไหมย่าแล้วก็ตีมาแล้วด้วย แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มเบื่อแล้วฉันเบื่อแล้วควายขนาดเบื่อแล้วพอมาเห็นควายงามเนี่ยคือแบบตกใจอะ ตกใจคนที่เคยเห็นควายแล้วก็คิดว่าแบบก็ควายอะมันควายเหมือนกันอะทำไมหน้าตาคล้ายๆกูวะแต่แม่งแต่พอจริงๆแล้วควายงามกับควายทำนาย่าเหมือนกันไหมย่าควายโน้นกับควายนี้เหมือนกันไหมย่าว่า
ควายมันก็คือเหมือนกันแต่ว่าความสวยความงามนี่มันไม่เหมือนกันว่า
มันเหมือนกันนะนั้นรู้ อ๋อ
อย่างไฟท้องนาไฟอะไรเนี่ยมันก็ไปลงโคลนลงอะไรของมันตามภาษามัน
อ๋อแล้วตัวมันเล็กกว่านี้ป่ะย่า
โอ้ตัว
เล็กกว่านี้เยอะป่ะ
เล็กเล็กกว่า
เหรอ เล็ก
มันคือมันไม่ได้อ้วนได้ใหญ่แบบนี้
มันนี่มันแล้วมันไม่ได้ทาลิปสติกสักหน่อยเลยนะย่ารู้ได้ไงว่ามันสวย
อ่ะ
ต่างหุ่นมันใช่ไหม
ก็ หนึ่งหุ่นมันก็ผิวพรรณเนี่ยอย่างควายคนชาวบ้านเขาเลี้ยง
ผิว ย่าลูกมันยัง จับหรือยัง
เนี่ยที่รูปมันแล้ว
แล้วเมื่อก่อนนี้มันเป็นยังไงมันผิวมันแบบนี้ป่ะย่า
ผิวมันก็แบบนี้แหละแต่ว่าความสะอาดน่ะมันจะไม่เหมือนกัน
เอาก็มันเข้าลงโคลนน่ะ
ไฟท้องอ๋อใช่เหรอไฟท้องนากับไฟอย่างนี้มันจะไม่เหมือนกัน
อันนี้เหรอพอกสปา
อืม
นี่เขาอุ๊ยนางมาโชว์ถ้วยเราก็มีไปเอาตาไก่มาดิ มานางมาโชว์ถ้วยนี่เฮ้ย
มาแล้วถ้วยพระราชทานเน้นหลบ
ได้ใบด้วย
ฮัลโหลมาแล้ว
มา อวด นี่ยอดอยู่อันนี้นะคะยอดอันนี้มันไม่ขยับไม่รู้แล้วก็เลยงงอยู่ว่าไม่รู้จะดูกล้องไหน
มัน เขาให้ใบอะไรได้แกรนด์แชมป์เขาให้ใบเกียรติบัตรด้วยค่ะ
ทำเป็นอวดเราอีกแล้วทุกงานอ่ะหลายถ้วยแล้วเนี่ยมันใช่นะรถอยู่คันไหนไปปล่อยลมยาง
หลายถ้วยจัดนะ หลายแกนแล้ว
ทำไมอ่ะทำไมเป็นนี้อ่ะ
มันน่าจะเป็นช่วงจังหวะของเขาจ้ะ
ความสมบูรณ์น่ะเหรอคะ
ด้วยอายุความสมบูรณ์การดูแลการเอาใจใส่มันต้องประกอบกันหลายอย่างค่ะน้องนานา
แล้ว ได้ข่าวว่ากินปลาร้ากุ้งนางด้วย
อ๋อ ยาค่าโฆษณาฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ปลาร้ากุ้งนางไม่เท่าไหร่หรอก
คนเลี้ยงกิน
คนเลี้ยงเหรอ
ครับแต่ปลาร้าแมนเนี่ยดีกว่า
แชร์หน่อยแชร์หน่อย
อ๋อปลาร้าแมน
ครับปกติกินปลาร้าแมน
มี ที่ ยี่ห้อนี้จริงเหรอมีเหรอ
มี
นี่มุกหรือว่ามี
มี
มีเขาถ่าย
ยี่ห้ออะไร
เธอยังไม่เคยกิน
ก็ยี่ห้
ปลาร้าแมนเลยเหรอ
เธอกินแล้วเธอจะลืมทุกยี่ห้อ
อ
ปลาร้าแมนกับปลาร้าพี่กุ้งนางจริงเหรอแล้วไม่ตีกันตายเหรอ
กุ้งนางใช่ ไม่ตีค่ะไม่ตีแบ่ง
แล้วมาร่วมกันได้ยังไง ทำไมต้องชื่อคนละชื่อมันคนละรสเหรอคะ
คนต่างคนต่างมีแฟนคลับ
อ๋อ
FC คือแฟนคลับเขาก็ไม่กินของพี่แฟนคลับพี่ก็ไม่กินของเขาก็เลยทำสองแบบ
กินด้วยกัน กินด้วยกัน
ก็ดีใจค่ะดีใจดีใจรางวัลที่แบบ
แต่กูชักจะรำคาญ
ความภาคภูมิใจของคนเลี้ยงควายก็ขอให้ทุกค่ายเนาะ
ไอ้คนอยู่ข้างหลังมาโบกโค้งหลังเลยเนี่ยเอาข้างหลังมาโบกธงกันแล้ว
ประสบผลสำเร็จไปด้วยกันค่ะ
พี่กุ้งนาง ถามหน่อยอันเนี้ยทอแสงเนี่ยเขา3 ขวบ
เขา2 ขวบกับ
2 ขวบกว่า
7 เดือน
อ๋อ7 เดือนเหลืออีกหน่อยเฮ้ยบอกปิดเพลงก่อนแล้วถ้าเทียบกับคนเนี่ยเขาน่าจะแบบสมบูรณ์ตอนไหนเท่าประมาณอายุเท่าไหร่ของคน
ถ้าเป็นคนก็น่าจะ18 17 18
18 17 18หรอ
ประมาณนี้นะ
เหรอ
กำลังสาวอ่ะกำลังสวย
เหรอถ้าสาวก็คือสวยเลยใช่ป่ะ
กำลังเต็ม
อ๋อ เราก็มาเต็มเราก็เต็มเหมือนกันเราเต็มตอน30
ทำไมเนี่ย
ไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ไหว
กว่าเนี่ย โอ้ดีใจทำเป็นไปเอาถ้วยปลาไก่เรามาเต้นบ้าง
ขอบคุณนิลนีฟาร์ม
ขอบคุณค่ะขอบคุณอยากไปหา รักดอกรักหน่อยสิรักหน่อย โอเคอ่ะคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์อันไหนตกด้วยอ่านควายยังไป ฉันก็ไม่ไป ควายไม่ไปฉันก็ไม่ไปเหมือนกันมัน สามพี่น้อง ให้ดูอันนี้มันไม่ขยับให้ดูอันนี้ มันเผื่อมุกไปหมด
ด้วยแล้วปีใหม่
สองถ้วยครับ
ปีใหม่เหรอหนูคุ้นหูตัวนี้มากหนูเคยไปสัมภาษณ์ปีใหม่หรือเปล่า
ยังเลยครับ
แต่หนูคุ้นมาก
เขายังไม่ค่อยได้ออกงาน
อ๋อแต่สองถ้วยเหรอ
ครับ
อ๋อ
เพิ่งออก
มาจากไหนคะลูกเต้าหล่อใครอ่ะ
เป็นลูกเงินอุทัยครับ
อ๋อ
เป็นลูกชายเงินอุทัยครับ
ว่า อ๋อรู้แล้ว
ที่อยู่ฟาร์มพี่เอ๋นี่แหละ
ก็ว่าอยู่คุ้นๆไอใช่เคยถามพี่ต่ออยู่ว่าแบบลูกใครอะไหนลูกมันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเพลงถ้าดังอย่างนี้ไม่คุยด้วยแล้วไปเหอะไปเต้นกัน
พี่เอ๋เต้นหน่อยพี่เอ๋ พี่ชายครับพี่ชายพี่ชาย
เอ้ยไม่ต้องพี่พงษ์พี่ชัยไปเลิกคบนี่นะคะป่าน่องอุ่นอุบ
ครับ
ลฟาร์มอะไรนะพี่
สิริลักษณ์ควายงามฟาร์มครับ
สิริรัตน์ควายงาม
ไอ้ปีใหม่ พอแสงลูกป๋าเงินลูกป๋าเงินป๋าเงินอยู่ไหนอยู่นิลนีฟาร์มเขาใหญ่ตอนนี้น้ำเชื้อหลอดละ 3,000 3 บาท
หลอดละหลอดละ
โอเคนะ โอเคยังเพราะว่าเสียงมันดังแล้ว